ครับวันนี้ผมก็จะพามาหาเหรียญนะครับเหรียญที่มีชื่อว่า DAPP นะครับหรือว่า สามหกศูนย์ เอ พี พี นะครับเหรียญตัวนี้เลย เหรียญ ตัวนี้นะครับเหรียญตัวนี้เลยนะครับ ผม มาอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะได้เหรียญนี้เราต้องมีสัญญาณของเขาก่อนนะครับเขากำลังแจกนะครับช่วงนี้ ให้เข้ามาที่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ทิ้งลิงก์นี้ให้นะครับลิงก์สัญญาณซื้อขายนะครับหรือว่าแอปตัวนี้นะครับหรือว่าใครจะ search ไปก็ได้นะครับหรือว่า Etherscan นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมานะครับหาเหรียญพิมพ์คำว่า สามหกศูนย์ เอ พี พี นะครับมันก็จะเด้งมาหน้านี้เสร็จแล้วให้เรากด Copy สัญญาณการซื้อขายเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ Copy ไปเลยนะครับ Copy เสร็จปุ๊บแล้วเราก็มาที่หน้า Atomic นะครับเออลืมบอกนะครับให้ไปโหลดแอป Atomic ก่อนนะครับแอปไหนนะครับแอปตัวนี้เลยอ่ะ นี่ครับคือแอปตัวนี้นะแอปตัวนี้นะครับ นี่นะครับแอป Atomic นะครับ พอเราได้มาเสร็จแล้วก็ให้กดมาที่ฟันเฟือง ฟันเฟืองคือตัวนี้นะครับ ตรงนี้เลย กดเข้ามาที่ฟันเฟืองเสร็จปั๊บนะครับให้กดตรงที่ add token นะครับ คือตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปปั๊บ เอ้ยไม่ใช่ กดผิดตัวนะครับอ่าตัวนี้ปั๊บนะครับให้กดตรงนี้นะครับต่อ add by connect หรือเปล่าอ่านไม่ออกนะครับไป ปึ๊บ แล้วเราก็ให้วางที่อยู่ที่เราไปก๊อปมาตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้ นี่นะครับ เอามาวางใส่ตรงนี้เลยนะครับ ทำตามได้เลยนะครับ ปั๊บ มันก็จะขึ้นชื่อนะครับเห็นไหมครับมันจะขึ้นชื่อ ขึ้นชื่อ ขึ้น โทเค็นแล้วก็ สัญญาณจุดมันนะครับ ขึ้นทั้งหมดแล้วเราก็กดตรงนี้ต่อเลยนะครับ นี่ ตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับปั๊บแล้วก็กดกลับกดออกไปนะครับ ไปออกไปหน้าแรกเลยนะครับอ่าแต่เรายังไม่เห็นยอดเงินของเราขึ้นแล้วก็ยอดเหรียญนะครับให้มากดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับสามขีดตรงนี้ มุมบนซ้ายมือสุดนะครับกดเข้าไป อ่า แล้วก็กดเพิ่มเหรียญเหรียญนี้นะครับ กดตรงนี้ นะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ ปั๊บแล้วอย่าลืมกดตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเหรียญมันไม่ไปนะครับนี่ตรงนี้ ปึ๊บ กด add มาแล้วนะครับอ่าเราก็มาเช็คดูว่าเหรียญเรามาหรือยัง ให้กดมาที่ Search นะครับแล้วก็สามหกศูนย์อ่ามามาหรือยังมาแต่ตัวเหรียญนะครับมาแต่ตัวอ่าหน้าเหรียญ อ่าแต่เรารอสักครู่นะครับอ่ามาแล้วนะครับมาแล้ว เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดหกแปดหนึ่ง โทเค็นนะครับหรือว่าเหรียญนั่นแหละครับ อ่ะมาดูกันมันปัจจุบันมันราคาเหรียญเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ อย่าลืมนะครับแอป Atomic นะครับ หรือว่าจะเป็นมันเข้าอยู่ที่ที่ผมทำมามันก็มีอยู่ สอง wallet นะครับ มี Trust Wallet นะครับที่มันเข้า มี Trust Wallet แต่ Trust Wallet นะครับจะยังไม่แสดงยอดเงินนะครับ อ่า Trust Wallet ยังไม่แสดงยอดเงิน แต่ว่าของ Atomic จะแสดงยอดเงินนะครับ <coughs> อ่าขึ้นมาแล้วครับ <coughs> ตอนนี้ราคาพุ่งนะครับเมื่อวานเมื่อวานยังอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น สามพันเก้าสิบสี่จุดห้าสอง นะครับมาเดี๋ยวผมจะลองคูณให้ดูมันเท่ากับกี่บาทนะครับ สามพันเก้าสิบสี่จุดห้าสอง นะครับ สามพันเก้าสิบสี่จุดห้าสอง อ่ะ สามพันเก้าสิบสี่จุดห้าสอง คูณ อ่ะ ตีตามๆไปเลย สามสิบเอ็ด บาทนะครับ อยู่ที่ เก้าหมื่น นะครับ นี่ครับ อยู่ที่ เก้าหมื่น เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ หรือว่า เก้าหมื่นหกพัน ครับ ตีเป็นกลมๆไปนะฮะ ตอนนี้ราคานี้นะครับ แต่ว่ามันยังไม่สามารถเทรดได้ ยังไม่รู้ว่ากระดานไหนเทรดนะครับ เขาให้มารับฟรีๆก่อนนะครับผม อ่ะ เรามาดูวิธีการถอนของมันนะครับ แต่ผมยังไม่แนะนำให้เติมเงินเข้าไปถอนหรือว่าเป็ดเสี่ยงนะครับ ให้คนอื่นทำก่อนนะครับ ปึ๊บมา แล้วกดมาที่เซตนะครับ อ่ะ เรามาดูนะครับ กด set all นะครับ ปั๊บ ถอนทั้งหมด มันจะอยู่นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ดูตรงนี้ดีๆนะครับ Network Fee หรือว่าค่าถอนนะครับ ค่าถอนนะครับ ค่าถอนจะอยู่ที่ สี่สิบสาม จะอยู่ที่ สี่สิบสามจุดหนึ่งสอง S นะครับ เหรียญนะครับ อ่า มันจะเท่าไหร่นะครับ สี่สิบสามจุดหนึ่งสอง นะครับ มาดูกัน สี่สิบสามจุดหนึ่งสอง คูณ สามสิบเอ็ด อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ค่าถอนของเหรียญตัวนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่แนะนำนะครับ ให้ไปรับไว้ก่อนนะครับ รับไว้ก่อน อ่า ถ้าใครอยากรับสองทางก็มี Atomic แล้วก็มี Trust Wallet Trust Wallet ผมก็รับไว้แล้วนะครับ แต่ว่ายอดเงินไม่ไม่แสดงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู Trust Wallet นะครับ <coughs> อ่า นี่ก็ยอดเงินเก่านะครับที่ถอนออกไป อ่า เหรียญมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันไม่แสดงยอดเงินนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็เหรียญ A D A P P นะครับ มันไม่แสดงยอดเงินขึ้นนะครับ แต่ว่า Atomic Atomic มันจะแสดงยอดเงินขึ้นให้นะครับ นี่ครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไปแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับทำตามคลิปให้จบนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ